แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นอีกนะคะ คือบรรยากาศตอนกลางคืน โดยเฉพาะคืนที่พระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์ที่ส่องลงมากระทบหินสีขาวๆพวกนี้ มันจะเรืองรองขึ้นมา ตัดกับความมืดของทะเลทรายรอบๆ สวยมากเลยค่ะ เหมือนแบบหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
แค่ฟังตามก็นึกภาพออกเลยครับ มันคงรู้สึกทั้งเว้งว้าง ทั้งลึกลับน่าค้นหามากๆ บรรยากาศแบบนั้นคงส่งผลต่อจินตนาการ ความรู้สึกของผู้คนในพื้นที่ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะเชื่อมไปถึงเรื่องที่ว่า จริง ๆ แล้วที่นี่ไม่ได้แห้งแล้งเป็นทะเลทรายแบบนี้มาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะนเบตแม่มุมที่แบบว้าวมากของ Farafra เลย คือมันเหมือนเป็นหน้าต่างย้อนเวลากลับไปในอดีตที่เราคาดไม่ถึงเลยค่ะ จากหลักฐานทั้งทางโบราณคดีแล้วก็ธรณีวิทยา เขาพบว่าเมื่อประมาณสัก เจ็ดพัน-แปดพัน ปีก่อนนู้น
เจ็ดแปดพันปียุคหินใหม่
ใช่ค่ะ ยุคหินใหม่หรือ Neolithic Period ตอนนั้นมนุษย์เริ่มตั้งถิ่นฐานทำการเกษตรกันแล้ว บริเวณทะเลทรายขาวๆที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย เคยเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาเขียวชอุ่มเลยนะคะ มีทะเลสาบ มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวใหญ่ ๆ อย่างยีราฟ ช้าง หรือว่าละมั่งอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
อะไรนะครับ จากทะเลทรายขาวๆเนี่ยนะ กลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวๆ มีช้างมียีราฟ โอ้โห แทบไม่อยากเชื่อเลยครับ แล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ สวรรค์บนดินตรงนั้นมันหายไปไหนอะ